星空和森林
อาอิน SP ว่าที่ตัวละครตัวต่อไปประจำเซิร์ฟเวอร์ไทย
都是一样的广袤无
ทำไมตัวนี้ถึงต้องตาต้องใจว่าไม่ควรพลาด ขาดหายไปไม่ได้เกี่ยวกับ mechanic ของการเล่น เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันสักหน่อยเกี่ยวกับอาอิน SP ครับ อ่าละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์นะครับกับว่าที่ตัวละครเข้าใหม่ ไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าเมื่อไหร่เพราะตอนนี้เนี่ยกิจกรรมรู้สึกจะค่อนข้าง ผสมปนเปกันมั่วมากๆเลยทำคลิปออกมาก่อนนะครับเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนถามมากเรื่องอาอินมาเมื่อไหร่นี่บอกไว้ก่อนจารย์เองก็ไม่ไม่ชัวร์นะแต่ถ้าตาม timing นะครับแล้วก็ทำ timeline target ของมันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปลายๆเดือนนี้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครใหม่ประจำเดือนซึ่งถังซานเป็นของเดือนที่แล้วซึ่งเดือนนี้ก็ต้องมีตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าหนึ่งปีเนี่ยมันจะมีตัวละครเข้าประมาณสิบถึงสิบตัวประมาณสิบตัวประมาณนะครับที่จะเข้ามาดังนั้นมันจะมีช่วงเวลา period ของเวลาเนี่ยมันจะยืดยืดไปหน่อยนะแต่ว่าตัวละครอาอินเนี่ยคิดว่าคงปลายๆถึงต้นเดือนหน้านะครับอาจจะมาก่อนหน้านั้นเนื่องจากมันจะมีอีกหนึ่งตัวละครที่รอที่จะมาก็คือทางด้านของถังห้าวที่ต้องรอ rerun นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงอาอินตัวละคร สายควบคุมที่บอกได้เลยว่าเจ๋งแจ๋วมะพร้าวแก้วนะครับเป็นตัวละครที่เล่นแบบ mechanic ด้วยนะเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในการเล่นนะครับเนื่องจากหลายๆตัวละครอาจจะเป็นตีแรงนะครับหรือ buff ดีนู่นนี่นั่นแต่กับอาอินเนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปครับอาอินจะมีความสามารถ passive ที่เล่นกับการเล่นของเขตแดนนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับว่าปัจจุบันเขตแดนขอบเขตเนี่ยมีเยอะมากๆครับถังซานมีเขตแดนเซียนต้าหลิวมีขอบเขตนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเขตแดนนะตัวในอนาคตเนาะเซียวเซียวเนี่ยเป็นขอบเขตนะครับอีห้าวเป็นเขตแดนตัวอาอินก็มีเขตแดนอีกสองอันนะครับ พี วี พี สอง แล้วก็ตีกระดูกสองนะถ้าจำไม่ผิดมันมีเขตแดนทั้งหมดสี่อันนะครับแต่ว่ามันจะยึดอยู่กับแหวนสองกับแหวนสี่อย่างละหนึ่งดังนั้นมันจะมีทั้งหมดสองเขตแดนที่เราจะใช้ ดังนั้นการที่จะเล่นกับเขตแดนให้เป็นประสิทธิภาพคือเราต้องเปิดใช้งานได้ครับหากเราไม่มีอาอินเนี่ยเราจะเปิดใช้งานได้แค่ตัวเดียวและเราต้องมาเลือกครับว่าอันไหนจะดีที่สุดเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับเราเลือกใช้เขตแดนของลงหลง SP มากกว่าเขตแดนของตัวละครถังซานซิลหลัวที่เป็น buff สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้ดึงไม่ได้ด้วยใครเล่นมังกรขาวก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจนะครับ แต่ถ้าหากว่าอยากเล่นให้มันเต็ม max เต็มหน่วยจริงๆของความสามารถตัวละครดังนั้นเราควรจะมองไปที่ทางด้านของเขตแดนมากๆอาอินจะเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์ในการเล่นนั้นนะครับโดยอาอินเนี่ยจะเล่นแหวนเป็นพลังจิตนะครับแหวนสายกีกระดูกเนี่ยจะเป็นแหวนสายสองนะในการเอามาเล่นนะครับคนที่เฟ้นหาเนาะก็เป็นแหวนสายสองในการเอามาเล่นนะครับความสามารถหลักๆแล้วเนี่ยเขาจะ boost พลังจิตของตัวเองขึ้นมาด้วยด้วย passive ของตัวเองเลยนะครับ ดังนั้นจารย์จะพูดถึงสาย พี วี อี เป็นหลักแล้วกันเนาะ เพราะว่าจารย์จะเน้นในเรื่องของการเปิดเขตแดนเนาะ ประมาณนี้นะครับ ทางด้านของ passive อาอินเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มพลังจิต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าเริ่มต้น ดังนั้นถ้าเรามีพลังจิตเริ่มต้นไม่รวมแหวนเยอะเท่าไหร่นะครับ บอกเลยว่าดีดมากๆ ใครมีพลังจิตอ่าพลังจิตจากตัว ปีปีตงนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราเล่นแบบไม่เปิดแหวนแปดซะด้วยซ้ำเนื่องจากมัน buff ต่อเนื่องไม่ได้ทำให้เราเสีย ความสามารถในการ boost stack ของแหวนแปดที่เป็นพลังจิตเพิ่มไปนะครับ แต่อาอินเนี่ยเล่นแหวนแปดบอกเลยว่าดีมากๆ ดังนั้นใครจะเปิดหาณตอนนั้นเนี่ยควรจะได้ทางด้านของจิตขั้นหกเป็นอย่างต่ำสำหรับการเล่นอันนี้เป็นพื้นฐาน basic อยู่แล้วนะครับ เตรียมธงเอาไว้สักประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ธงฟ้านะ เจ็ดร้อย แปดร้อย ประมาณนี้นะ ถ้าดวงเราดีๆนะครับ ถ้าแบบไม่ค่อยดีก็คงตกประมาณ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ ที่ให้ได้จิตขั้นหกในตู้นะครับ จะได้เล่นได้เป็นอย่างดีนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดถึงแหวนก่อนนะครับ ที่เป็น mechanic หลักที่เราจะต้องใช้นะ อันนี้ก็ใครจะเตรียมไว้ก็เล่นแหวนของปีพี่ตรงไปเลยนะครับ แหวนเป็นแหวนแมงมุมนะ ถ้าใครเล่นแหวน หนึ่งถึงสี่ เนี่ยก็แมงมุมล้วนไปเลยนะ สร้างความเสียหายแล้วมันจะมีทางด้านของเขตแดนเพิ่มเติมอย่างถาวรเป็น buff damage นะครับทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีชั้น stack ต่างๆ สูงสุด สิบ stack เท่ากับว่าถ้าเป็น base พื้นฐานจะได้รับความเสียหาย damage เพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือพื้นๆนะแล้วสำหรับใครที่เก็บเพิ่มเติมมันจะเป็น สามสิบ stack เอ้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบห้า stack ซึ่งแค่นี้เนี่ยก็ถือว่าโดดจากปีไปตรงมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ในมุมมองการเล่นเขตแดนที่มันหลากหลายไปอีก ก็ยิ่งทำให้การเล่นของเราเนี่ยมันง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แหวนที่สองเนี่ยก็จะยิ่งพลังจิตเราสูงขึ้นศัตรูยิ่งได้รับ damage มากขึ้นเรื่อยๆครับ พลังจิตสูงสุดของเรานะครับ โหอันนี้บอกเลยว่าเป็นข้อดีมากๆของคนที่ชอบอัพพลังจิตเล่นนะอันนี้จารย์ก็เล่นเป็นแหวนแปดจารย์ทำแหวนเก้าด้วยซ้ำนะครับในตอนอาอินนะแหวนเก้าของอินเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ ดีมากๆนะครับ boost stack damage โอ้โหแน่นๆสำหรับคนที่จะมองหานะครับก็ในช่วงนี้ยังพอมีเวลาในการเก็บตรงเก็บตัวกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหาในการเก็บอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวจารย์ไปลองเล่นให้ดูเลยเดี๋ยวเอาตัวละครที่มีเขตแดนเยอะๆไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูว่ามันเป็นยังไงนะอ่าถ้าตัวนี้เขตแดนต้องเป็นแหวน แหวนเหมือนแหวนสองป่าวะ อ่าแหวนสองครับ เดี๋ยวเราจะเอาเขตแดนไปเลยนะครับ ว่าเราสามารถ คือด้วยความที่พอมันเปิดเขตแดนเยอะๆอ่ะเราก็มองไม่ค่อยออก มองไม่ค่อยออกครับ ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างครับ เขตแดนมัน มันเยอะเหลือเกินครับ อ่าเอาใครไปดีมีเขตแดนนะครับ หลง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 จานเป็นตัว ทับกันนะครับ เขตแดนในปัจจุบันอืม อาอินก็สองเขตแดนแล้วสามสี่แค่นี้ก็น่าจะพอนะ จันจำได้ว่าจันได้อีห้าวมาครับโอเคแต่ว่าจันยังไม่ได้ผูก อีห้าวก็มีเขตแดนนะครับอ่ะใส่อีห้าวไปแล้วกัน เดี๋ยวจะไปผูกตัวละครแป๊บ อย่างถ้าในกรณีเราไม่ได้มีอาอินนะครับคือต้องบอกว่าเกมเนี่ยมันพัฒนาอยู่สองแบบหลักๆแล้วหลังๆมาเขาเขาเหมือนว่ารู้ว่าเราเนี่ยจะ patch หลังๆแล้วนะของตัวเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับจะมีการ rotate ตัวธนะอาอินออกเนี่ยซึ่งไทยเรายังไม่ถึงอาอินเข้าเนาะมันจะมีช่วงที่เขาเนี่ยพัฒนาตัวละครที่ skill ส่วนใหญ่เป็นทางด้านของขอบเขตมากกว่าเขตแดนเฉพาะครับเรียกได้ว่ามันสามารถเปิดซ้อนทับได้แบบค่อนข้างที่จะ ง่ายและดีกว่าเออพูดอย่างนี้ดีกว่าครับคือในกรณีที่เป็นเขตแดนนะครับเช่นอ่ะสมมติจารย์เปิดเขตแดนหลงๆไปแล้วนะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยมันชื่อมันชัดเจนเนาะในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับก็คือเขตแดนหลงๆเขตแดนเซียนต้าหลิวไม่ใช่เขตแดนเซียนหลิวเขตแดนถังเทพซิลหลัวนะครับจะเป็นเรียกว่าเขตแดนหลักๆที่เราได้เห็นได้ใช้กันในณตอนนี้นะครับ อ่ะ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยจะเห็นว่าสังเกตตัวละครช่วงหลังมาจะเป็นขอบเขตซะเยอะนะครับซึ่งเราสามารถเปิดซ้อนทับกันได้นะแต่ว่าตัวละครจนกว่าจะถึง patch ณปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นขอบได้ว่าเขตแดนซะเยอะมากๆนะครับ อ่ะปุ๊บ ให้ตัวอื่นเล่นบ้างดิ buff อยู่นั่นน่ะ อ่ะอีห่าวครับอีห่าวเป็นขอบเขตนะครับเห็นไหมเปิดได้ครับเห็นไหม skill สี่ครับเราโดนล็อกไว้ครับ เราไม่สามารถเปิดใช้งานเขตแดนหรือว่าพื้นที่ของเราได้นะครับคือมันจะล็อกเลยนะครับซึ่งมันเป็นชื่อจำเพาะนะถ้าไม่มีทางหน้าของตัวอย่างอาอินมาอยู่เนี่ยเราจะ ใช้งานไม่ได้นะครับมันเป็น มันเป็นข้อจำกัดที่ หลายๆคนก็คงจะ ประสบพบเจอนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ว่าอลังการแล้วลองนึกสภาพว่าคุณสามารถใช้ เขาเรียกว่า เขตแดนได้อีก ได้อีกรูปแบบหนึ่งเลยอะถ้ามีอาอินอยู่นะครับจำนวนที่เยอะขึ้น มันจะทำให้เราเขาเรียกว่า ใส่ได้เต็ม max นะครับอ่า เขตแดนอาณาจักรอ่าปุ๊บปั๊บ ไม่น่าใส่ถังซานแบบนี้มาเลย เสียเวลาต้นเกมเยอะมากนะครับอันนี้ก็ทำให้ดูเลยว่า เออหลักๆใช้งานเป็นแบบไหนนะแต่บาง skill เนี่ยต้องเข้าใจอย่างที่บอกว่ามันเป็นขอบเขตนะครับไม่ใช่เขตแดน อ่ะจารย์เปิด
霓光万里，
สมมติจารย์เปิดเขตแดนของตัวถังซานซีหลัวใส่ถังซานซีหลัวก่อนเลยครับนี่เขตแดนเก้าสีเปิดก่อนเลยนะครับเปิดก่อนได้เปรียบอยู่แล้วครับเขตแดนเรามาก่อนนะ
九宝琉璃真身。一穷离光，
ทีนี้นะครับมาถึงตัวอาอินนะครับอาอินก็เป็นเขตแดนนะครับตีปุ้มนะครับ
生生不灭，
เรียกงานเรียกใช้งานกายแท้นะครับ
雾云缠绕，
เห็นไหม
草木任性。
สังเกตไหมครับว่าพื้นเราเนี่ยมีสีอื่นๆขึ้นมาด้วยครับนั่นคือตัวทางด้านของเขตแดนนะครับ โดยอาอินเนี่ยจะนับ buff สองแบบนะครับนั่นคือเขตแดนกับขอบเขตอะไรที่เกิดที่เกิดขึ้นเป็นบนพื้นสนามอาอินนับหมดนะมันจะมี buff เสริมพิเศษให้กับเราด้วยนะครับ ทีนี้เราจะไปดูถังซานนะครับว่า เขาจะสามารถกด skill สี่ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เรา buff เพิ่มฮะ อ่ะเห็นไหมเรากด skill สี่ได้ครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีเขตแดนเก้าสีซึ่งมันสีเป็นทองทองลางๆอยู่นะครับ เราก็ยังสามารถเปิดเขตแดนเพิ่มเติมขึ้นได้ครับ ตุ่ม อ่ะ คุณมีสักกี่เขตอะคุณอยากใช้สักกี่เขตคุณก็ใช้ไปเลย นะครับ คุณใช้ไปได้เลยนะครับ สักกี่เขตสักกี่เขตนะ ใช้ได้ทุกเขต จะเล่นอ่าปริมณฑล นะครับตัวจังหวัดหรือจะเป็นตัวอำเภอก็ได้ เขตไหนก็ได้ครับ ตัวอำเภอก็ได้นะ ได้หมดเลย นี่คือข้อดีของอาอินนะครับ เป็นข้อดีที่เป็น mechanic ของการเล่นนะครับ มันเลยดูแบบสำคัญมากๆกับการเล่นนะ อืม การที่มีเขตแดนอยู่เนี่ย เราจะเปิดซ้อนทับได้อย่างเต็ม max เต็มหน่วยนะครับ สบายขึ้นเยอะเลยครับ กับการเล่นนะครับเนี่ย
光护体之下，
เขตดงเขตแดนนะครับ
无人能伤我分毫。
หรือว่าเราอยากจะขนตัวเขตแดนอื่นๆมาดูก็ได้นะครับ เอาที่สีชัดเจนอย่างเช่น ปีปีตรงอะไรเงี้ยครับ ปีปีตรงก็มีเขตแดนสีแดงชัดเจนมากๆนะครับ มองเห็นตั้งแต่ สิบแปด หลาก็รู้เลยว่าเขตแดนนะอ่ะเอาไปวงเดียวพอ ไม่ต้องเอาวงอื่นไปเพราะว่าเดี๋ยวมัน buff สกง skill อะไรต่างๆก็ไม่รู้ มีตัวไหนไม่เขตแดนอีกอะถังซานเขตแดนเซียวไปเซียวไปเนี่ยเป็นขอบเขตนะครับ เซียวไปเป็นขอบเขต เขตแดนน่าจะหมดละมั้ง ปัจจุบันเนี้ยที่มีอยู่อ่ะ อืมน่าจะไม่มีละเขตแดนเท่าที่ จานมีอยู่นะครับอ่ะ เรามา test ทิ้งท้ายกันครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะขนเขตแดนไปมากกว่าเดิมนะครับ เหมือนเขาวางตัวละครได้อย่างพอดีอ่ะอืมว่าเป็นเขตแดนอะไรเงี้ย ปีปิดตรงนะครับ แล้วก็จริงๆเสี่ยวป่ายมันเป็นขอบเขตนะ แต่เราก็จะเลือกมันไปนะครับ เอาเซียนตาหลิวออก แทนด้วยอาอินนะครับ แล้วก็ อ่าเป็นหลงหลงนะครับ เอาแทนซิลหลัวแล้วกันนะครับ แทนซิลหลัวกันแต่ว่าซิลหลัวเห็นชัดเจนมากเลยนะ อืม แทนออสการ์เราก็จะไม่มีเกรดเล่น ให้ตายเถอะ ได้อยู่ครับ เพราะว่าเขตแดนใช้เกรดไม่ได้เยอะมาก น่าจะได้อยู่ อ่ะ
在大海里畅游吧。
เอ้า แต่ถังซานมามันก็เสียเวลาต้นเกมนิดนึงนะครับ เราลืมเปลี่ยนแหวนอีกแล้ว ไป พี วี พี มา ตีธรรมดาครับ เกรดเราไม่พอนะครับ เราไม่เอาเกรดมานะ เกรดไม่พอสักคนหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ
我将刺入世间最深刻的
เปิดเขตแดนปีพี่ตรงครับ แต่ว่าเขตแดนปีพี่ตรงเนี่ยไม่ใช่เขตแดนถาวรนะ
罗刹心。
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ มันจะอยู่แค่สาม turn เท่านั้นนะครับ กับตัวปีพี่ตรงเอง
蛛网罗布，一击即毙。
นี่ตรงลดพลังจิตนะครับ
不许叫我小白白。
ปรับให้มันเร็วขึ้นมาหน่อย อ่ะ สีแดงๆนะครับ น่าจะยังเห็นอยู่เนาะ มันเป็นพื้นแดงๆนะครับ
古树无风，
เปิดไออินขึ้นมาครับ
生生不灭身。
南游黄叶。
圣灵缠绕，草木认心。
ปุ่มเห็นไหม แดงๆก็ยังอยู่ครับปีวิโตนี่นับเป็นเขตแดนนะครับเพราะว่าเราเล่นจากเซิร์ฟไทยมาเราน่าจะชินอยู่แล้ว แล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับมีเขตแดนสอง turn นะครับอ่ะอันนี้เนี่ยมันไม่มีออร่าทองทองครับเราใส่ buff ไปเลยครับ นี่เห็นไหม
宝留
เพิ่มข้างในสีทองทองมา ใส่ได้เลยครับเต็มที่คุณมีเขตแดนอ่ะ
绿水琉璃，
ใช้ไปเลยนะครับ
宁静无。
เรียกว่า ประโยชน์สูงสุดอ่ะแล้วก็เพิ่มขอบเขตอีกอันหนึ่งครับเรียกได้ว่าเพิ่มให้การ์ดจอพังไปเลยครับแล้วก็เพิ่มไอ้แบบการ์ดจอโทรศัพท์อะ เอฟเฟกต์อลังการเปลืองแบตสุดๆตีกระดูกทีนึงเปลืองแบตเท่าไหร่เนี่ย เรามีกี่เขตแดนแล้วครับตอนนี้ แต่ว่าเรายังจะได้อีกนะครับ เหมือนอันนี้จะเป็นอันที่สามจะเป็นรูปของเขตแดนนะไอ้รูปผลึกอันเนี้ย เพราะว่าเรามีประมาณสามเขตใช่ไหม อ่าแต่ละชั้นฉลามอ๋อวิญญาณฉลามนะครับ อ่ะเราเพิ่มอีกหนึ่งเขตแดนซะหน่อยละกันครับ ยังจะเพิ่มได้อยู่ไหมครับโอ้โหก็ยังได้อีกโอ้โห แม่เจ้าดูเห็นไหมครับความอลังการของขอบเขตเขตแดนของเราครับ มีเต็มที่เต็มแม็กซ์ให้กับเราเลยนะครับ เรียกได้ว่า ไม่กลัวใครนะครับ อลังการเวอร์วังอลังการจริงๆสุดยอดนี่แหละครับสิ่งที่เรียกว่า mechanic ของการเล่นและมันก็สำคัญมากๆเลย
生命如同这熠熠的星宿，
ก็พามาดูคร่าวๆนะครับสำหรับตัวละครอย่าง อาอิน SP นะเรียกว่าตัวละครที่ทุกคนเนี่ยถามกันเยอะมากว่าข้ามได้ไหมอะไรได้ไหมจันทำให้ดูแล้วนะครับว่า
明亮闪烁。
มันมีผลต่อการเล่นเยอะมากแค่ไหนครับถ้าหากว่าคุณไม่มีอาอินเนี่ยการเล่นกับตัวเขตแดนก็จะเป็นอะไรที่ ยากกับคุณมากๆเลยนะครับดังนั้น สละตัวให้น้องซะหน่อยนะครับสำหรับใครไม่มีรอ rerun เนี่ยจันบอกว่า รอ rerun นานมากนะกว่าตัวละครแต่ละตัวจะ rerun มาแต่ละทีก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดรักแค่ฟังก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่อง WineNight Gamer กันด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่มีคำถามอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ บุยบุยครับ